สวัสดีค่ะพบกับช่องสาวหนองคายนะคะแล้วก็เปียวนะคะนี่เนาะที่ว่าเราได้ปลาช่อนมานะคะอู้ตัวใหญ่มาก ตอนนี้เราก็กำลังให้คุณยายทำอยู่นะคะ เดี๋ยวปลาตัวนี้เราจะเอาไปทำห่อหมกกันนะคะเดี๋ยวให้ยายเขาทำก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำห่อหมกกันเลยค่ะ แล้วนี่นะคะก็คือเนื้อปลาช่อนนะนี่ที่ตัวที่แบบตัวใหญ่ๆอะค่ะ นี่นะ อันนี้เราก็ให้ยายหั่นเป็นชิ้นไว้แล้วนะคะเตรียมแล้วนะนี่ได้เยอะมากอะทุกคน เราจะเอา ก้างเอาอะไรมันออกนะหั่นเอาแค่เนื้อนะคะ นี่ส่วนนี้เป็นก้างของมันที่เป็นตัวนะคะนี่นะส่วนนี้เราจะไม่เอาค่ะเราจะเอาแค่เนื้อมันเนี่ยค่ะนี่ ได้เยอะมากทุกคน ส่วนนี้นะคะคุณยายก็ เช็ดใบตองแล้วก็เตรียมใบตองไว้ห่อนะคะ นี่ เราจะทำเป็น แบบนี้ไว้เลยนะคะเพื่อที่จะเตรียมห่อนะคะเวลาห่อเนี่ยจะได้ง่ายเนาะ อ่ะส่วนมะพร้าวนะคะเราจะใช้มะพร้าวนี่นะมะพร้าวที่สวนเราเลยนะคะนี่คั้นเอาสดๆเลยค่ะนี่นะคะก็คือเนื้อปลาช่อนนะนี้เราโรยใบมะกรูดไปแล้วนะคะใบมะกรูดหั่นนะเดี๋ยวเรามาปรุงกันค่ะ นี่ใส่น้ำปลานะคะ แล้วก็ ใส่ผงปรุงรสนะคะ แล้วก็เหยาะน้ำตาลหน่อย แล้วก็ใส่ผงนัวนะคะ แล้วก็ใส่กะทินะคะ อืม นี่นะคะนี่ก็เป็นน้ำพริกแกงนะคะนี่ เราจะมาละลายใส่กับกะทิก่อนนะคะนี่กะทิกับใบมะกรูดนะนี่เราละลาย ละลายให้มันละเอียดก่อนค่ะ นี่นะคะพริกแกงที่เราละลายเสร็จแล้วนะคะแล้วเราก็เอาใส่ในเครื่องเลยค่ะ นี่พอเราเอาน้ำพริกแกงใส่แล้วนะคะเราก็กวนให้มันเข้ากันเลยนะคะ นี่นะคะ พอเราคน มันเหนียวขึ้นมาสักพักนะ เราก็จะเติมน้ำกะทิอีกไปหน่อยค่ะ แล้วก็คนต่อ อันนี้เราก็คนเสร็จแล้วนะคะ นี่ เรากวนให้มันเหนียวอย่างนี้นะคะ นี่ เหนียวแล้วนะ แล้วเดี๋ยวเราไปห่อกันเลยค่ะ อ่าค่ะ ถึงวิธีการห่อแล้วนะคะ นี่นะใบตองแล้วก็อันนี้ผักนะคะ อันนี้เป็นใบยอ แล้วก็มียอดมันนะคะ เอ้ยใบยาง แล้วก็มีใบยานีนะคะ นี่ เดี๋ยวเราใส่ผักเป็นใบยอนะคะ นี่นะ ไม่ต้องเอาเยอะค่ะ แค่นี้พอ นี่คือการห่อนะคะ นี่ เสร็จแล้วค่ะ ง่ายมาก นี่แล้วก็ใช้ไม้กัดนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ นี่เราก็เริ่มห่อไปสักพักแล้วนะ เดี๋ยวยังไง ขอตัวห่อให้เสร็จก่อนนะคะ นี่นะคะที่เราห่อเสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็จะเอามานึ่งกันเลยค่ะ นี่นะ ปิดฝาเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูอีกทีตอนสุกนะคะ มาค่ะทุกคนกลิ่นหอมมากเลยนะคะ ยายบอกว่าสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ อือหือ มาค่ะ เรามาแกะกันเลยนะคะ นี่ ร้อนๆเลยค่ะ นี่นะคะ โอ้ โอ้โห นี่ กลิ่นหอมมากค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปกินกันเลยค่ะ มาค่ะทุกคน คนละห่อเลยนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้ทำห่อใหญ่เนาะ นี่ ตักใส่เลยค่ะ ตักใส่เป็นห่ออย่างนี้เลยนะ นี่ แล้วนี่นะคะ ต้องราดด้วยนี่ พริกน้ำปลานะคะ เพิ่ม อือหือ กลิ่นหอมมากค่ะทุกคน นี่นะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะ นี่ ต้องใส่พริกใส่ลูกโดดเข้าไปด้วย นี่ อือหือ อือหือ อร่อยมากค่ะ เนื้อปลาเนี่ย เต็มมาก นิ่มมากนะคะ ฟูมากเลยอ่ะ อร่อยแล้วไม่มีกลิ่นคาวเลยค่ะ เพราะว่าเราทำเนี่ย เราทำเครื่องเนี่ย ให้มันถึงถึงจัดๆนะคะ ทั้งพวกพริกแกง พวกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวอีกสักคำนะ อืม อร่อยอย่างนี้เลยค่ะ ค่ะ ถ้าใครยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงกันนะคะ ก็มากินด้วยกันนะคะ เนี่ย อร่อยมากเลยนะคะ ค่ะ แล้วถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะคะ ช่วยกันกดไลค์แล้วก็กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้เปียวด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ส่วนคลิปนี้เปียวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย